ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าสู่กันฟัง วันนี้ขอนำท่านมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง 7 ลักษณะ Toxic Person คนเป็นพิษ มนุษย์ที่พึงหลีกเลี่ยง ขอขอบคุณข้อมูลจาก nerdsociety.com นะครับ ลักษณะคนเป็นพิษ หรือว่า Toxic People นะครับ ก็คือคนที่มีพฤติกรรมบ่อนทำลายความรู้สึก สร้างความอึดอัดทุกครั้งที่ต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับ ทำให้เรารู้สึกแย่ ไม่มีความสุข หรือเลวร้ายสุดก็ส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราอย่างมากนะครับ อาจจะทำให้เราเนี่ยมองคุณค่าของตัวเองลดลง หรือกลายเป็นคนขาดความมั่นใจ Toxic People เนี่ยนะครับ หรือว่าคนเป็นพิษเป็นมนุษย์ที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามการรู้ 7 ลักษณะนี้นะครับ ก็จะได้สำรวจด้วยว่าเราคือ Toxic Person หรือเปล่านะครับ เราเป็นคนเป็นพิษไหม ถ้าเราเป็นนะครับ ก็จะได้หาทางแก้ไข ถ้าเราไม่เป็น เราก็จะได้รู้นะครับ ถ้าคนอื่นเป็น เราก็จะได้หลีกเลี่ยงได้นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะแรกกันเลยนะครับ ครับ คนเป็นพิษ ลักษณะที่1 เป็นคนที่เป็นเจ้ากี้เจ้าการ จอมบงการนะครับ ชอบคุมทุกอย่างทุกเรื่องให้เป็นไปตามใจตัวเอง ทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ แต่ว่าเกือบทุกเรื่องในชีวิตจะคอยจ้ำจี้จ้ำไชในเรื่องส่วนตัวและชีวิตของคนอื่นตลอดเวลา จนบางครั้งเนี่ยเลยขอบเขตพื้นที่ของอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัวนะครับ ก็คือเป็นคนจอมบงการ ทีนี้วิธีแก้ไขนะครับ ก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ ลองนึกถึงว่าถ้าเราเป็นเขาเราจะทำอย่างไรนะครับ ก็คือถ้ารู้ตัวนะครับ เวลาจะทำอะไร หาข้อตกลง ก็ต้องหาข้อตกลงที่แฟร์หรือว่าดีกับทั้งสองฝ่าย แล้วก็ที่สำคัญคือต้องฝึกทักษะการฟังอย่างตั้งใจให้มากขึ้นครับ Toxic Person คนเป็นพิษ ลักษณะที่2 เป็นคนชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ตัดสินใจเก่งกับเรื่องของคนอื่น ใช้ชีวิตด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล ชอบยกตัวอย่าง บอกว่าคนนั้นทำอย่างนั้น คนนี้ทำอย่างนี้ นะครับ แล้วก็บอกว่าตัวเองถูกใจ หรือไม่ถูกใจนะครับ ไม่ชอบ การวิพากษ์วิจารณ์ แต่ชอบวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น และมักจะ มีคำติอยู่ตลอดเวลา วิธีแก้ไขนะครับ ถ้า รู้ตัวแล้วก็หวังดีกับตัวเองจริงๆ ก็ควรแนะนำ ให้การพูดนะครับ จะต้องมี เหตุมีผล แล้วก็ต้อง ทำความเข้าใจกับคนอื่นนะครับ สร้างความมั่นใจ กับคนอื่น เชื่อใจคนอื่นให้มากขึ้น นะครับ อันนี้ก็จะทำให้ คนเป็นพิษดีขึ้นด้วยนะครับ ลักษณะที่3ของ Toxic Person หรือคนเป็นพิษนะครับ เป็นคนที่ ชอบโบ้ย ไม่รู้จักขอโทษ ทุกอย่างโทษคนอื่นหมดนะครับ ชอบโยนความผิด ให้กับคนอื่น จะรับเฉพาะเรื่องดีๆเท่านั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ อันตรายมาก จะทำให้คนที่อยู่รอบข้าง รู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่พอใจนะครับ ซึ่งก็จะนำมาซึ่ง อาการโกรธ อาการอาฆาต ก้าวร้าว โหดร้าย แล้วก็ดูถูกคนอื่น อย่างคาดไม่ถึงนะครับ วิธีแก้ไข ก็คือ ยกโทษให้คนอื่นนะครับ ลองหันกลับไปสำรวจตัวเองซิว่า ความสุขหรือความทุกข์เป็นเพราะเราหรือคนอื่นกันแน่นะครับ ฝึกที่จะ รับผิดชอบนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะสร้าง ความสงบภายในตัวเองได้ ลักษณะที่ 4 ของ คนเป็นพิษ Toxic Person ก็คือการเป็นคนเจ้าอารมณ์ จอมเหวี่ยง จอมวีน คุมอารมณ์และคำพูดตัวเองไม่ได้ พอพูดอะไรไม่ถูกใจนิดนึง ก็จะอารมณ์ร้อน หงุดหงิด บ่น นะครับ แล้วก็อาการจะ หนักขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้น พูดคำหยาบ หรือไม่งั้นก็อาจจะมีการลงไม้ลงมือนะครับ วิธีแก้ของอาการหงุดหงิดเนี่ย บางครั้งนะครับก็อาจจะมาจากภาวะความเครียดนะครับ เพราะฉะนั้น ควรผ่อนคลายตนเอง พักผ่อนให้เพียงพอ ทำในสิ่งที่ชอบนะครับ หรือว่าหางานอดิเรก หรือว่าหาใครสักคนนะครับ ที่คุณแคร์เนี่ย แล้วไว้ใจนะครับ เพื่อที่จะ ระบายความรู้สึก พูดในสิ่งที่เป็นปัจจุบันนะครับ กับเขา เพื่อที่จะให้จิตใจเราเนี่ย ดีขึ้น คุมตัวเองได้มากขึ้นนะครับ ลักษณะคนเป็นพิษ ข้อ 5 นะครับ Toxic Person แบบที่ 5 ก็คือเป็นคนที่ ชอบ นินทาพูดจาเสียดสี นะครับ คนลักษณะนี้เนี่ยมักจะ ชอบพูดเรื่องของชาวบ้าน ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ก็ขอให้ได้พูดไว้ก่อนนะครับ เอาความผิดพลาดความไม่ดี ของคนอื่นเนี่ย มาพูดนะครับ ในลักษณะที่ทำให้ ผู้อื่นเสียหายนะครับ แม้บางครั้งสิ่งที่พูดไม่เป็นความจริง ก็ยังพูดเพื่อที่จะ ให้ตัวเองดูดีนะครับ คนลักษณะนี้จะเป็นคนที่ ชอบนินทาผู้อื่น พูดจาเสียดสีนะครับ ก็มักจะเป็นคนที่ อยู่ไม่ติดบ้านนะครับ ครับวิธีแก้ไข ก็คือ ฝึกตัวเองนะครับ ไม่ให้ไปกล่าว ให้ร้ายคนอื่น วิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ในเรื่องที่ ตนเองไม่รู้นะครับ หรือรู้เพียงเล็กน้อยนะครับ ซึ่ง การกระทำดังกล่าวเนี่ย ไม่เป็นธรรมกับคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องคิดละนะครับว่าการนินทาคนอื่น ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อตัวเองไม่อยากไม่ชอบ ถูกใครนินทาก็ไม่ควรจะไป นินทาใครนะครับ ลักษณะ Toxic Person แบบที่ 6 นะครับ คุณเป็นคนที่ มองโลกในแง่ร้ายนะครับ แล้วก็ คิดลบ มองว่าทุกเรื่องเป็นเรื่องเศร้า สร้างความเศร้าซึมให้กับตัวเอง พยายามใส่พลังงานด้านลบ ให้กับคนรอบข้างด้วยนะครับ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุข มีความคิดติดลบตลอดเวลา ใครจะทำความดีอะไรนะครับ ก็ไม่สนใจมักจะคิดลบ นะครับ ซึ่งคนมองโลก ในแง่ร้ายนี้ ก็จะไม่มีความสุขทั้งตัวเอง แล้วก็คนรอบข้าง อาการเนี่ยนะครับ เมื่อคิดลบมากๆ บางครั้งจะทำให้คนรอบข้าง เดินหนีนะครับ ลองสังเกตดู คุณเป็นคนประเภทนี้หรือเปล่านะครับ วิธีแก้ไขนะครับก็คือ การมองโลก ตามความเป็นจริงนะครับ อันนี้ ก็ต้องฝึกนะครับว่า ไม่ควรที่จะปล่อยตัวปล่อยใจ ให้อยู่กับอคติติดลบนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำได้ก็คือ เสพสื่อที่ดีนะครับ สื่อสร้างสรรค์นะครับ ออกไปหาสภาพแวดล้อม ที่ดีนะครับ แล้วก็เลิกมองโลกอย่างสุดโต่ง ลักษณะคนเป็นพิษ ลักษณะที่ 7 นะครับ Toxic Person เป็นคนที่โกหก เป็นประจำ บางครั้งนะครับ คนเราเนี่ย เฉลี่ยแล้วโกหก 3 ครั้ง ใน 10 นาทีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ Toxic Person คือไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะครับ คนที่เป็นพิษเนี่ยมักจะโกหก มโนแต่งเรื่อง ขึ้นมานะครับ จน เกิดเลย แล้วก็ สร้างความ ทุกข์ทรมาน ในชีวิตของตนเองนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ ทำลาย ความเชื่อใจของคนรอบข้างนะครับ การโกหกเนี่ยจะเป็นอะไรที่ ทำให้คนไม่อยากคบนะครับ การโกหกมากขึ้นเรื่อยๆ จะทำให้ ตัวเองหลงเชื่อ เรื่องแบบนั้นไปด้วยนะครับ วิธีแก้ไข การโกหกบ่อยครั้งนะครับ ก็ต้อง สำรวจพฤติกรรมตัวเองนะครับว่า ทำไมถึงทำอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ฝึกที่จะ กล้ารับความจริง กล้าที่จะ ขอโทษขอความช่วยเหลือ จากคนที่ คุณไว้ใจนะครับ อันนี้คือ 7 ลักษณะของ Toxic Person นะครับ คนเป็นพิษมนุษย์ที่ พึงหลีกเลี่ยงนะครับ ลองสำรวจดูนะครับว่า เรามีลักษณะ 7 ข้อนี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามี เราก็ควรแก้ไขนะครับ แล้วก็ลองดูคนรอบข้างนะครับ ว่าใครที่มี ลักษณะของ คนเป็นพิษ 7 อย่างนี้นะครับ ถ้ามีก็ พึงหลีกเลี่ยงไกลๆครับ เพราะไม่ได้สร้าง ประโยชน์อะไรให้กับชีวิตเลยนะครับ ครับ นี่ก็เป็น เรื่องราวของ ผู้คนที่มีหลากหลายนะครับ นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเพื่อที่จะ ให้เกิดประโยชน์กับ ชีวิตประจำวัน สร้างความสุขความสำเร็จร่วมกัน ครับ ท่านมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ ด้านล่างได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ